หมอลำก่อนทั้งคุ้มหนองเวียงน่ะมามามาเอามาแสดงให้เพิ่นเบิ่งแหน่
โอละนอ บุญเลยบุญบุญน้อยบุญใหญ่ปีใหม่สงกรานต์สังฆทานผ้าป่าออกจากงานกาวากองบวชกฐิน ไปสุรินทร์งานสร้างห่วงอ่างอยู่ในงานสงกรานต์เป็นเสียงใหม่บังไฟใหญ่ยาโสธร เมืองนครไหวถาดสลองห้อยพระบาทแม่นสระบุรีประเพณีหมุนเวียนแห่เทียนเขาพรรษาโง่มาเมืองอุบลหลายคนไปเที่ยว ก่อเกี่ยวพ่วงแขนแฟนไผแฟนมั่นตัวกับไปคือกันกับหมอลำแม่เบื้องต้นเทียนเขาแห่แวเขาโหเต็นว่าสิถืนกลางเว้นในห้องสามศูนย์สี่ พ่วมแต่กล้วยขึ้นขี้วายอ่อย่อแขนจักวายหมอแค้นมาแต่ใส่ดอกหลดบ่เบาบ่บอคอปักตูปังปัง จักมาขอเอาอย่างดอกย่ำคนเห็ดเวียกหรือว่าญาติตาเปียกทางบ้านเล่าเมิดบุญโตมาศูนย์เทบูฮือปลาตื้อต้องถอยก่อนเสียดาย นี่ โอ ละน้อง นางเอ๋ย อ่ะเดี๋ยวไว้จังหน่อยหนึ่งก่อนหมอแค้นเฮาเว้าทักทายและก็รายงานตัวต่อพี่น้องท่านผู้ชมในจักหน่อย กราบเรียนญาติพี่น้องผู้มีเกียรติยิ่งไส้ทางกามากันหลายพ่อแล้วอยู่ดอกบานเว้นตกเว้นออกไปตีนหัวนอน มาฟังหมอลำก่อนฟังหมอลำคูมือนี่เพิ่นว่ามีแต่ผู้ลำมวนอ่อนซ่อนจังหมอลำอาทอนนี่ลำดีขนาดลำแบบพอสลาดถึงว่าแบบเดซ่ากะมวนคักนักหนาฟังแล้วบ่เบื่อเพิ่นว่าเด้พ่อหมอลำขี่คุยแน่จังหน่อยมื้อนี้ กาสิโยไว้ก่อนควบหมู่ควบคุยแม่ใหญ่ผุยละสิเมื่อนี้จากพ่อใหญ่มากและแห่งเบื่อคนคุย กะขอรายงานตัวต่อพี่น้องว่าจังสี่ผู้ขานี่ชื่อว่าอาทรเป็นคนบ้านหนองม่อนตำบลหนองห่างอยู่อีสานตอนล่างพื้นที่ผู้ท่อนอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษเป็นของเขตแดนดอกดวนหอมเป็นหมอลำมีฟอร์มเสียงดีหลายเติบมือนี่ใจอิ่มเอิบมาพอหมอลำดีมันตื่นเต้นอีหลีย่ำพอหมอลำใหญ่แม่เอ๋ยก่อนสิมาลำใส่กะคืดอยู่พ่อแห้ง ต้องพอหมอลำแข็งเขาลือเขาซาได้ยินคนเขาว่าเล่าเก่งหลายทางบ่ว่างูกินหางหรือสร้างสีกไม่เขาว่าเล่าลำได้หอดทางมหอยไผลำใส่กะว้อยต้นห่านเขาว่า ขันคือความเขาซากะนาวาดีหลายหมอลำไส้กะตื่นเต้นบ่หน่อยขันว่าซาใจข่อย สาวหมอลำขันเว้าน้ำใจข่อยนี่จะแม่นขึ้นจากย้อนอดีตไปจากสี่สิบปีเบิ่งได้เนาะ ในตอนนั้นเจ้าได้ไว้ออจังแม่นเจ้างามหลายข่อยมักเจ้าคือสิลมสิตายพุ่นตัวเตกี้สี่สิบปีมานี่เจ้าไปอยู่ไสมา ปล่อยให้คอยน้ำหากะต่างจนต่างคนกะต่างเถ่าจังได้มาพ่อเจ้านี่จังแม่นใจดำ แม่นจังไหนก็ตามได้มาพ่อกันจังสีแล้วก็อยากเว้าความในใจให้สาวหมอลำฟังแหน่จักหน่อยมื้อนี้ เพิ่นว่าความมักมาห่อหุ่มนี่คือสุมงุมหัวความมักมาพ่อพ่อจังกะท่องุ่มไว้ สาวหมอลำเว้าเพื่อนคอยมักเจ้านี่มักคักเหลือขนาดแต่หากว่าผลาบุญบ่สมเพิ่นแม่เอ้ยเพิ่นหลดแก้มเปิ้นเวินขาวพองยองใย ตัวละเบิ่งวันไหนกะพ่อปานผีหลอกแถมเป็นคนบ้านนอกบ้านป่าผาเนินบ่พอความเจริญนำเพิ่นจักเถื่อ เพิ่นละนอนทั้งเสือทั้งฟูกทั้งเตียงตัวละนอนทั้งเตียงสาดก้อมขาดขาดเพิ่นละงามสะอาดปานเทวดา บัดเบื้องตัวนี่หน้าหลดอ้วนอยู่อึงลึงมันสินับมือยืงไปหน้าหึงใด แต่ว่าบัดเบื้องมาเบื้องไปข่อยกับเจ้ากับพ่อวัดพ่อเวียงกันอยู่ได้เรื่องน้ำหนักนั้นบ่เกียงดอกมวยมักเดิมพันจนหรือรวยนั่นก็บ่สำคัญคันเว้าน้ำใจข่อยอ้วนหรือจอยก็บ่แม่นปัญหาว่าแต่ขาแถขารับรองต้องแสบข่อยเป็นผู้นอนแมบเจ้าเป็นผู้นอนหงายรับรองว่าดีหลายบ่มีปัญหาดอก เพราะฉะนั้นก็อยากให้เจ้าบอกมาโหลดคนไข้ เจ้าสิเอาท่อใดราคาดองของมันสิให้แต่งจักล้านจักหมื่นจักแสนให้นั่งเว้าแป้นแป้นบ่ต้องบายเบียงขอแต่เพียงนวลน้องใจตรงกับพี่รับรองว่าได้สีกันแล้วแต่ดน อ่ะหัวแก้นเฮาจะจอนห้องงาหาหมองลงเวลาบ่หลาย ละแม่นว่าเด้อนางขันเอาละโนแต่พ่อป่านนี้วสิลีลาดันจะไปทางใหม่วังให้ได้คือคืนคืนนี้บ่เหงาวังหนึ่งเว้าหยอกแน่เบาเบาปัดใส่เศร้ากะให้แม่ยิ่งขึ้นกะจังห่าวจังซืนเดินใส่เสียงแค้นยกสองแขนขึ้นสีแก่แดกะให้หมอลำแม่เตรียมเนื้อเตรียมโตออกมาหย่อนมาโยงรวมเลี้ยงเฮียงไรก่อนใหม่ๆท่านเหตุท่านการก่อนโบราณเก่าแต่สิว่าสิขึ้นเขาเขาป่าส้มนกส้มหนูหรือสิขึ้นไปภูเขาดงเขาเราก่อนเก่าๆขังดึกดำบันนั่นก็ดีคือกันขั้นมีสาระหรือสิเข้าธรรมะลวงออกธรรมโมบ่คุยวูดอกเรื่องความรู้ว่าแต่ไผมาสู่บ่เห็นได้จักคืนเห็นแต่ลมทั้งยืนขาซี่แกแดมักยังแน่แล้วครับคุณลุงงูในพุ่งในตับในใส่มีตั้งแต่มุ่นใหญ่มุ่นหน่อยมุ่นกลางเข้มหรือจางก็แม่นอยู่น้ำหนีวัตย่ำไปขี่นิลังออกเป็นสายบ่จักเถ่ากาลายกาดำกาดอนนางแต่งอ่อนหรือสาวัตถีนางแต่งอ่อนหรือสาวัตถีบ่จักเถ่ากุมพี่กุมพันกุมพลอยเกียงอ้อยต้อยนี่จังแมนอ่อนซ่อนนี่ละปักอาทอนจำไว้เด้อแม่ฟังไว้แน่ก่อนได้กระไดยิ่งกับไส้แข่งก่อนแข่งกาบขั้นพี่น้องอยากทราบว่าไผล่ำดีกะยาท่านเฝ้าหนีครับเมื่อนอนก่อนบอนพ่อฟอนกับฟอนพ่อย้อนกะยาเสยสีหน้านวลมวนไว้สาก่อนเท่านั้นนา
โอละนอ ปาลาเอ้ยแก้มอายปาลา ปาสู้เจ้าสานาปาเมียเจ้าสานา กะจังว่าสาวหมอลำขันมีสู้กะเสลาขันมีผัวกะเสลาเอจงมาเว้ากันใหม่ไปนอนซ้อน โอ้ยนอ พอบักบ่ท่านมี เอ้ย ละแม่นโมแม่นกะว่าน้อจังพ่อข้าวแล้วผู้ดันดงดันป่าพร้อมข้าวแล้วผู้ดันดงดันป่าชมมาลาดอกไม้ในดาวดันดงดันดงดันเข้าป่าไฟนาได้ยินกาเว้าหอนนันคอนยำเศร้ากาเว้าห้องเตเวยหาคู่กาเว้าห้องเตเวยหาคู่คือนั่งพัดพักสู่มาแล้วแต่โดนนกฝากคู่ก็ยังห้องเสียงดังกาฝากหังก็ยังห้องเสียงกองบัดว่าพี่ภาคน้องกูคำเดียวบ่เอิญสั่งขันบ่เอิญสั่งไก่อดพ่อเอิญสั่งไก่โอ้ยสิผู้ลังจังผู้จังไว้ทั้งลองเท่านี้นะ
โอ้ยแม่นนางเอ้ยเมื่อแต่ลำข้างสันหันลงมานะแม่เจ้าทางลองเมื่อแต่ลำเด้อแม่นลองแล้วเฮามาเตยละแม่นใส่กันจะให้ฉันเชื่อเธอหรือจะให้ฉันเชื่อเธอหรือก็โลกของลือว่าเธอกี่ตัวเธอมีทั้งลูกทั้งผัวยังจะมาตัวฉันเล่นทำไมไม่อยากอยู่ใกล้คนใจไม่จริงกะจังว่าใจผู้หญิงนี่คือตากะท่อห่างขั้นแม่นทิมใส่น้ำมันไหลคอนะแม่นสุตาแต่สัจจาผู้สายนี่ ใจผู้สายนี่มันคือหินเด้อเจ้าหนักหมื่นขั้นแม่นทิมใส่น้ำมันจมนิ่งละแม่นบ่ติงนั่นละนานวลนวลนามละนานวลนวลนาหมอลำแย่งขิงจนว่าต่ำต่อลมปะถือเขาคมเพิ่นผันว่าสีห้องปัดในห้องแล้วเป็นหยังบ่ห้องหรือเห็นเขาท้องนี่มันห้องบ่ได้ไปหาจกไตหมอลำเอ้ยหมอลำอ้อ
มีสู้น้องก็จะป่ามีสู้น้องก็จะป่าอุ้ยมีสามีน้องก็จะทิ้งถ้าได้ความจริงไม่น้องไม่ทิ้งและถ้าวันตายถ้าได้จับได้บายแสนจะตายน้องก็ไม่ว่าสงสารน้อง ถิดนาแก้วแก่นน่ะเป็นแฟนผู้ใดแก้วแก่นน่ะเป็นแฟนผู้ใดเป็นเคยเจ้าไผนอเป็นเคยเจ้าไผนอเคยไผนอมันจังสิคองเมื่อเป็นเคยแม่น้องไปกินเหล้าแข่งพอนางใดบ่นาพี่นวลในนี่นาลันนาพี่นวลในนี่นาคิวให้กองแล้วไประวังกันกล้วยคิวให้กองเป็นว่องกันกล้วยผู้บ่าวช่วยก็บ่มีเงินใส่ลงไปใช้ก็ไปหารับจ้างกลับขึ้นมาก็มาหาสอนกุ้งบักหาลงพุ่งจะมึงเอ้ยจะมึงเอ้ย